สวัสดีครับเพื่อนๆ โอเคครับ คลิปวันนี้มามาพบกันนะฮะ วันนี้มีของมาแนะนำนะครับ เห็นตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้ว่าคืออะไรนะ มันเป็น พวงกุญแจนะครับ สติช นะครับ เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งผมก็ได้เอามาจำหน่ายนะครับ นี่ก็เลยอยากเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกันนะนะครับ สีสวยมากนะฮะ มีสองสีนะครับ มีสีชมพูนะครับ อันนั้น แล้วก็สีฟ้าสีนี้นะครับ สีสวยสดใสเลยนะครับ ก็ขนาดของเขานะครับ ก็ประมาณ สาม นิ้วนะฮะ ความสูงนะครับ จากเท้าถึงปลายหัวนะ นะครับ นี่คือด้านหน้านะ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ครับ แข็งแรงครับ นะครับ มันเป็นพลาสติกแข็งแรงทนทานใช้งานได้นานนะ นะครับ ก็สามารถเอามาห้อยหรือจะเป็นของชำร่วยฝากใครก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ลูกเล่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมีอย่างนี้ด้วย นะครับ มีไฟแล้วก็มีเสียงในตัวนะ นี่อีกอันหนึ่งครับ สติชสีชมพูหวานแหววเลย เห็นไหมครับ สองตัวนี้นะฮะ นะครับ ก็รอเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากได้นะครับ ก็ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ แต่ผมให้ที่อยู่ไว้นะครับ ก็เป็น ผมคิดว่าน่าไม่น่าพลาดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ที่ชอบความน่ารักของของตุ๊กตาวอลต์ดิสนีย์อันนี้นะใช้ได้เลยครับ คิดว่าสวยงามนะ ก็น่ารักนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ ก็คลิปสั้นๆอันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองลองติดตามเข้ามาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ